3 ป.เนี่ยนะไม่มีใครทำลายผมได้ผมร่วมเป็นร่วมตายกันมาชายแดนก็อยู่ท่ามกลางสนามรบก็อยู่ผมมีวันนี้ได้เพราะพี่ทั้งสองท่านสั่งสอนผมมาและพี่ทั้งสองไม่เคยสอนให้ผมทุจริตคดโกงไม่มี กลุ่ม3 ป.นั้นเป็นพี่น้องคนละท้องแห่งบูรพาพยัคฆ์พี่ใหญ่คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพี่รองคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและน้องเล็กคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้ง3 ป.ทั้งป.ป้อมป.ป๊อกและป.ประยุทธ์การที่มีนักการเมืองหลายคนเข้าไปประชุมลับไปพูดคุยกันนั้นมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะพูดถึงอนาคตของประเทศไทยซึ่งคนที่มีบทบาทมากที่สุดกลับไม่ใช่คนอย่างสุเทพเทือกสุบรรณหรือนักการเมืองต่างๆกลับกลายเป็นพี่น้อง3 ป.ที่ร่วมจับมือวางแผนกันที่จะก้าวเดินหน้าต่อไปโดยใช้สุเทพเทือกสุบรรณหรือพวกนักการเมืองทั้งหลายเป็นเครื่องมือในการก้าวสู่อำนาจเพื่อสร้างให้3 ป.นั้นเป็นกลุ่มอำนาจใหม่ที่เกิดขึ้น เมื่อพูดถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องพูดถึงเรื่องเซนคาเบียนคอนเน็กชันและก็พูดถึงมูลนิธิป่ารอยต่อและนาฬิกาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณส่งไม้ต่อจากรุ่นไปสู่รุ่นขยายเครือข่ายในแนวกว้างแทรกซึมไปสู่นักธุรกิจนักการเมืองผ่านทางเซนคาเบียนคอนเน็กชันที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์และสวามิภักดิ์ทั้งรัฐมนตรีนายกและคณะรัฐมนตรีหลายคนก็เป็นศิษย์เก่าเซนคาเบียนเช่นกันด้วยเหตุนี้เซนคาเบียนคอนเน็กชันจึงเป็นที่โจทย์ขานเรื่อยมาจนกระทั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็มีคนพูดถึงมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ5จังหวัดแท้ที่จริงแล้วนี่คือที่รวมพลของศูนย์รวมใจของกลุ่มเพื่อนประวิตร อันเป็นการผนึกกำลังแบบพึ่งพาระหว่างทหารนักการเมืองและกลุ่มนายทุนที่แยกตัวออกมาจากอำนาจเก่ารากฐานอำมาตย์ใหม่ทางด้านความมั่นคงคือกลุ่มอำนาจปืนไว้ทั้งอำนาจทางทหารอำนาจตำรวจเมื่อสลายกลุ่มอำนาจเสื้อแดงแล้วก็ต้องหาทางกำจัดคนสำคัญของกลุ่มเสื้อเหลืองก็คือผมต่างไม่มีใครคาดคิดไอ้ตู่ผบ.ทบ.ที่ทุกคนไว้ใจจะเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ทำการรัฐประหารยึดอำนาจในวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ตั้งตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งผบ.ทบ.ไปเลยทีเดียวกลุ่มคนพวกนี้ก็รู้ว่าตัวเองเป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่ถูกคนที่กลุ่มอำนาจปืนกลุ่ม3 ป.หลอกใช้วันนี้ประเทศไทยก็ไม่มีการปฏิรูปและล้มเหลวทุกด้าน รัฐบาลชุดพลเอกประยุทธ์ก็พยายามที่จะสร้างภาพว่าทหารเท่านั้นที่สามารถจะปรองดองได้มันเป็นลิเกโรงใหญ่ที่เมื่อผมมองย้อนหลังไปแล้วเนี่ย 2557 7 ปีที่ผ่านมานี่สำหรับผมแล้วเป็นเรื่องตลกร้ายและขำขันเพราะว่ามันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไม่มีใครเปลี่ยนใจอะไรทั้งสิ้นความเชื่อทางการเมืองก็ไม่แตกต่างกันเหตุผลที่ทำเช่นนั้นก็เพราะว่าในขณะนั้นต้องการที่จะให้คนเห็นว่าสังคมแตกแยกเพราะฉะนั้นแล้วทหารต้องเข้ามาเมื่อทหารเข้ามาแล้วทหารต้องการสร้างความปรองดองเกิดขึ้นทุกคนลืมคิดถึงข้อเท็จจริงไปว่าความปรองดองจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสังคมนั้นได้รับความยุติธรรม ปัญหามันเริ่มเกิดตรงนี้ละสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือว่าจะต้องมีการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ต้องการเป็นนายกต่ออย่างแน่นอนที่สุดแต่ในขณะนั้นการจะเป็นนายกนั้นพลเอกประยุทธ์จำเป็นจะต้องมีพรรคการเมืองรองรับเพราะฉะนั้นแล้วภารกิจตรงนี้ก็เลยตกมาที่สมคิดและสี่กุมารสสทุกคนในประเทศไทยอ่านเกมออกแล้วว่ายังไงยังไงพลเอกประยุทธ์ก็ต้องเป็นนายกต่ออย่างแน่นอนที่สุดก็เลยมีสสอดีตสสเยอะเลยที่หลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็เลยมีฐานรองรับละ พลเอกประยุทธ์กำลังต่อสู้เพื่อให้ตัวเองได้เป็นนายกต่ออีกครั้งหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งนี้มันน่าพิสมัยที่ไหนเมื่อถึงวินาทีสุดท้ายแล้วการเมืองไม่มีเทพไม่มีมารมีแต่ใครทำอะไรก็ต้องทำกันสุดซอยเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ถ้าพลเอกประยุทธ์บอกว่าสนิทสนมพลเอกประวิตรจริงทำไมพลเอกประยุทธ์ต้องไลน์ไปบอกพลเอกประวิตรว่าได้ข่าวว่าจะมีคนล้มผมใช่หรือไม่ทำไมต้องมาทำกับผมอย่างนี้ผมทำอะไรผิดไม่ต้องไปพบกันก็ได้แค่ยกหูโทรศัพท์มาพี่ป้อมผมมีข่าวมาอย่างนี้นะแค่นี้ระหว่างพี่ใหญ่กับน้องเล็กก็คุยกันได้ละแต่ไม่ทำกลับส่งไลน์ไปให้มาจนกระทั่งวันนี้กำลังเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบแล้วจากนี้เกมที่เดินต่อไป3ป.ยังจะแพ็คอยู่ด้วยกันเหมือนอย่างที่พลเอกประยุทธ์พูดต่อไปหรือไม่ในทางการเมืองในทางการต่อสู้เพื่อช่วงชิงอำนาจนั้นไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร